เฮ้ยโย่สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็ผมเอิร์ธไอซ์ว่าการเปิดแพ็คเกลือประจำเดือนนะ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับการเปิดแพ็คเกลือนะ วันนี้จะมีกีเดียนเข้ามาใหม่ เราก็จะมาเปิดแพ็คเกลือกีเดียนทั้งหมด หมื่นห้าพัน เช่นเคยนะผมนะ อ่า ก็ จะว่าไงดี อย่าโมลีรอช้า ไปรับชมกันเลย โอเคนะครับ ก็กีเดียนนะผม เป็นตัวละครกรอบแดงตัวใหม่นะผมนะอยู่ในกลุ่มอ่า Abyssal of Abyss ซึ่งก็นะนั่นแหละ ก็รู้ๆกันอยู่ไปเปิดเลย หมื่นห้า นะผม แล้วตอนนี้มันประมาณแบบว่าผมก็เหลือแบบ อะไรเกตแดนศักดิ์สิทธิ์อัศวินมันเริ่มน้อยแล้ว ถ้าจะเปิดตัวมาบางทีก็จะเริ่มไม่คุ้ม อู้ ในช่วงนี้ตัวแดงออกง่ายนะ เพราะว่าหลังไมค์ก่อนหน้านี้นะผมผมก็เปิดไปอยู่ประมาณ ห้าหกแพ็คผมก็ได้มาตั้งสองตัว หรือว่าเขาปรับเรทแล้วนะสงสัยต้องไปเช็คใหม่ โอเคไปแพ็คแรกมาได้อีฟเลยนะผมนะซึ่งยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ เราต้องการกีเดียนนะผมนะ อืม ผมคิดว่านะ หมื่นห้าเนี่ยผมได้ไม่ครบว่ะ ไม่ได้ด้วยอะผมว่านะ เฮ้ย แอนตี้ แอนตี้ เอาว่ะ เอาว่ะ มันกำลังมาว่ะ เพิ่ม rate ปะเนี่ย ไม่รู้นะยังไม่ได้ดู patch ไม่รู้ว่าเพิ่ม rate ป่ะ อันนี้หมดไปพันห้านะผม ได้มาสองตัว อืม ว่ามัน rate ออกง่ายขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ไม่กดไอ้นั่นไปไป เออ สุดๆเลยนะผม ไป ของ S แล้วของ เอ ส ดีไหม ผมยังได้มาอีกไม่ครบเลยอ่ะ ได้มาอีกไม่ครบเลยอ่ะ แต่วันนี้ดวงจะหมดแล้ว <laughs> ผมว่าดวงหมดแล้วนะ เออ ดูจากสภาพดวงน่าจะหมดแล้วแหละ อ่า ลองใหม่ ไป ต่อ อู้ สี่ใบลุ้นได้ เฮ้ย ใช่ใช่ไหม เฮ้ย เป็นไปได้ สองพันห้าร้อยสามตัว โอ้ย ไดแอน โอ้ย มีอะไร มี อีฟ มีแอนเต้ มีไดแอน อืม อีฟ แอนเต้ ไดแอน สองพันห้า อ่ะ ไม่ใช่สิ สามพัน สามพันไปแล้ว สามพันได้ สามตัว ถ้าจะบอกว่าพันละตัวนี่ก็เกินไปนะ บางทีก็จะดวงดีเกินไป ใช้ดวงทั้งปีหมดเลยอะถ้าเกิดว่าจะขนาดนั้น เออ แต่ก็เนี่ย ไม่น่ามีอะ เออ ตกใจเลยนะ สี่พัน สี่พันได้สี่ตัวนี้มันก็จะเกินไปหน่อย มากหน้าหลายตา ชุบปั๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าไม่มีเอาละเอาละเอาละ เดี๋ยวอีกสองแพ็คเดี๋ยวเรารี เรารี สองแพ็คเดี๋ยวเรารี สิบแพ็คนี่ได้แพ็คเกลือหนึ่งอันเดี๋ยวเราไปเปิดท้ายท้ายคลิป โอเคไม่มีเลยไม่มี ต่อ เฮ้ย อ่าห้าพันห้าตัวที่สี่ เฮ้ยหรือว่า โอ้บาเอล โอ้ย สี่ตัว บาเอลนี่ เป็นตัวที่สองของผมตัวที่สามสิอ่าเพราะว่าตัวหนึ่งตัวแรกผมแลกมาตัวที่สองเปิดได้ ตัวสองไม่ได้เปิดได้ตัวที่สองนี่ สุ่มมาสุ่มจากใบแจกแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สาม อ่ะ แย่สุดๆไปเลย โอเคเดี๋ยวจะรีดีไหมในเมื่อมันออกแล้ว อ่ะรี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 ไปเปิดไอ้นั่นแพ็คเกลือฟรีก่อนนะไป อ่าแพ็คเกลือฟรี เปิดไป ไม่ได้ ไม่ได้แน่ ตัว <laughs> ตามนั้นแหละ โอเค ไปกลับไปเปิดแพ็ค อ่ะรี รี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  หมื่นห้าน่ะอย่างน้อยต้องมาสิกีเดียน ตัวในเลทนะเว้ยจะบอกว่าตัวในเลทไม่ได้มันก็แค่เป็นตัวอ้าวไอ้ตัวทองธรรมดาตกใจหมดโถย ไม่รีแล้วกันเกลียด เดี๋ยวเพชรไม่พอเปิดไม่ใช่อะไร <laughs> มามาต่อต่อ เติมเต็มละตัวเติมเต็มละ ดีนะเมื่อกี้ไปเปิดแพ็คไอ้นั่นก่อนไม่งั้นไม่มีแล้วเนี่ย โอ้ยตัวทองอีกแล้ว จริงก็อยากรีนะแล้วมันเผื่อมันจะได้ตัวแดงแต่มันก็โอกาสน้อยมากๆก็ไม่คิดมันจะคุ้มเท่าไหร่ ก็อยากรีหาตัวด้วยแล้วคือรีหาตัวมันก็ไม่คุ้มอีกเพราะมันเหลือตัวน้อยมากๆเหมือนกันไอ้ตัวที่ต้องทำไอ้เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ตัวไปเลือกเอาไปใช้ใบเลือกเอาดีกว่านะเออ โอ้ยรอบนี้ได้ตัวพิเศษเยอะอยู่นะปาไป ใหม่กัน ดีเลยอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ ต้องการ ทำเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็ใกล้เต็มละทำมาเนิ่นนานแสนเนิ่นนาน ก็ไปนี่เราได้ตัวทองสี่ตัวอยู่เลยนะ ใช่ไหม เอ้ยได้ตัวแดงสี่ตัวอยู่เลยหมดไป ห้าพันกับอีกสองพันเจ็ดพันเจ็ดพันห้า เพราะผมมีเจ็ดพันเจ็ดนะ หมดไปเจ็ดพันห้า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอาละไม่น่าไปรีเลยสงสัยดวงจะหายไปแล้ว แต่ได้สี่ตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วนะ หมื่นห้าเนี่ยก็ได้สี่ตัวผมว่าคุ้มสุดๆแล้ว ผมขาดจะเลี้ยงมาอีกตัวเดียวเองอืม จริง ได้มาอีกตัวหนึ่งผมก็จะมีมาอีกดาวแล้วก็จะไปอัพ ได้เพราะตอนนี้ skill ทุกสัตว์เลี้ยงทุกตัวผมแม่งตันหมดแล้วเหลือมาอีกตัวเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค สายจำเปิดไม่ได้แล้ววันนี้ผมคิดว่าน่าจะหมดแค่นี้แล้ว นะ ถ้าไม่ได้กีเดียนเดี๋ยวผมมีท่าไม่ตายอยู่ เออ ลองเงี้ย อ่ามีโควต้าร้อยหนึ่งใช้ใช้หน่อยใช้หน่อยอ่า ปึ๊บ ไปไกลเลยไปไกลเลย ไปไกลเลยแทโล ไปไกลเลย กดออก สามอีกแล้ว ทองอีกแล้ว ป้ากันอ่ะ หมดห้าพันนี้พอก็ได้แค่นั้นมันก็พอแค่นั้นแหละ นี่ตัวที่ห้าจะไม่มาจริงใช่ไหม ที่ห้าจะไม่มาจริงใช่ไหม แล้วแรกมานี่คือออกมาให้ให้ดีใจ ให้ดีใจเล่น แล้วก็นั่นแหละเอาแค่นั้นไปพอวันนี้ ไม่ต้องเอาแล้วมา ประมาณนั้นใช่ไหม ฮะเองกำลังจะบอกว่ามันจะเป็นประมาณนั้นใช่ไหมเพื่อน โอ้มาเยอะงี้ไม่น่าออกนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ทองว่ะ ทองอีกแล้วว่ะ ทำไมไม่ไม่เราไม่เคยมีโอกาสได้แดงแดงแดงกับเขาบ้างเลย ไม่ใช้ทั้งสามตัว ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ คือมันไม่มี โควต้าบี้แล้วอะถ้าเกิดสุ่มไปแล้วมันไม่ได้ก็เท่าเดิม เอาแยะ โอ้ตาย ได้ตัวทองเยอะมาก เยอะมาก ทองเยอะ ทองที่ไหนเงินด้วย ปล่อยขนาดนี้ กำลังจะมา <laughs> มาจริงด้วยโอ้โหบาเอล บาเอลหนึ่งสองสามตอนนี้อยู่ในโกดัง อ่าเป็น สี่สิบ อะไรเนี่ย สี่สองสี่สี่สี่หกสี่หก อ่าอีกสองตัวบาเอลจะห้าสิบเอ้าวันนี้เปิดคุ้มเนี่ยได้บาเอล บ้าที่ไหนเราต้องการกีเดียนเว้ย ไปเราก็คงจะหมดโควต้าสำหรับวันนี้เรียบร้อยนะผม น่าจะมาแล้วกีเดียนเรานะผม หายไปแล้ว ความหวังอันลิบหลี่ที่จะได้คุณ เปิดกี่ทีกี่ทีนี่ก็ได้ตัวได้ตัวเยอะนะแต่ไม่เคยตรงเลทเลย เอาจริง โอ้ ดู แพ็คสุดท้าย โอ้โอ้ครบสามสิบแพ็คพอดี สวย ดีจี ไม่เป็นไรผมมีท่าไม้ตาย อ่ะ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 จัดไป อ่ะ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  โอ้ นี่แหละท่าไม้ตายของฉัน ปิงกีเดียนมาแล้ว อ่ะโอเคสรุปวันนี้นะผมเราก็ได้กีเดียนมานะผมนะไม่ได้จากการเปิดแพ็คได้จากการผสม <laughs> ได้จากการรวมนะผม ก็โอเคนะผมนะเดี๋ยวเราก็จะมีอัปเดตต่อนะผมนะหลังจากคลิปนี้นะผมแต่ก็คลิปนี้จะลงหลังอัปเดตแหละก็ทุกคนอาจจะเห็นกีเดียนนะผมใน แพทอัปเดตเรียบร้อยนะผมนะ ก็ตามนั้นนะผมก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นทุกคนเห็นไปนะผมก็ได้ตัวแดงมาทั้งหมด ห้าตัว ไม่รวมกีเดียนนะได้มาทั้งหมดห้าตัวซึ่งเป็นบาเอลสองอีฟหนึ่ง อ่าไดแอนหนึ่งแอนตี้หนึ่งไดอาร์หนึ่งแอนตี้หนึ่งนะผมซึ่งก็เป็นห้าตัวที่ได้มาในวันนี้นะ กีเดียนนี่จะเป็นตัวที่อ่ารวมมานะผมไม่ต้องตกใจยังไม่ได้เปิดได้นะผมนะมันคือท่าไม่ตายของผมเองนะผมนะซึ่งเก็บตัวไปเพื่อรอผสมกีเดียนโดยเฉพาะนะผมเอาไว้ทำคอนเทนต์นะ ก็หลังนี้นะผมก็แล้วถ้าดูชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเรา วันนี้ลาด้วยฮะวันนี้ผมเอ้ยฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมแล้วกันฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ ปิ้วปิ้ว
เตรียมตัวหน่อยสิ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
อีฟผู้น่ารักเพื่ออีฟตลอดไป